สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะเราพาพี่น้องนะคะมาอยู่ที่บ่อลูกอ๊อดคือเก่านะคะพี่น้อง หลังจากที่บ่อลูกอ๊อดเนี่ย มี พัฒนาการนะคะที่กำลังสิเติบโตขึ้นไปเนาะนะคะ เพื่อที่จะเป็นขาเพื่อที่จะเป็นกบนะคะแล้วก็ขาหลังนี่เริ่มออกมาสองขาแล้วนะคะพี่น้อง การเติมน้ำใส่บ่อนะคะเราก็สิเติมพอประมาณนะคะพี่น้อง คือปกติแล้วถ้ามันเป็นลูกอ๊อดเนาะนะคะ ถ้ามันเป็นฮวกตั้งแต่น้อยน้อยนี่ เราก็สิเติมให้หลายที่สุดนะคะ เพราะว่าฮวกมันก็ลักษณะคล้ายคล้ายปลา การอยู่นะคะเพิ่นก็จะอยู่ในน้ำซะส่วนใหญ่นะคะ การเติมน้ำใส่บ่อ บ่ว่าสิเป็นบ่อดินหรือบ่อพลาสติกก็ต้องเติมให้หลายที่สุดนะคะ ตามปริมาณกันก็คือ ความลึกของบ่อก็สามสิบเซนนะคะ อย่างน้อยก็ต้องเติมประมาณยี่สิบเซนถึงยี่สิบห้าเซนนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จั่งสิสามารถที่จะอยู่ได้เนาะนะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่ง บัดพอมันใหญ่ขึ้นมานะคะพี่น้องขาหลังเริ่มโผล่หลายแล้วนะคะเราก็สิลดปริมาณลงนะคะ ลดปริมาณน้ำลงเพื่อที่จะกระตุ้นให้กบเหล่านี้มันออกขาได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราเติมน้ำใส่หลายหลายมันก็ยังคิดว่ามันเป็นลูกอ๊อดอยู่นะคะ แล้วมันอาจบางทีมันอาจจะช้านะคะ อันนี้เป็น <laughs> สิ่งที่ลูกอ๊อด เฮ็ดเองคิดเองเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าตามสเต็ปลูกอ๊อดก็สิเฮ็ดแบบนี้นะคะ อันนี้บ่ได้อ้างอิงความรู้จากแหล่งใดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เท่าที่อันเท่าที่ เลี้ยงมาแล้วก็ประสบการณ์เพิ่มเติมเนาะนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะเราก็สิ ลดปริมาณน้ำนี้ลงนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ถึงขนาดนี้ ตัวนี้ถือว่ามันมันลดลงหลายนะคะพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ย ลูกอ๊อดบ่ได้ บ่ได้มาเบิ่งนะคะ แล้วก็บ่ได้มาสูบใส่แต่เมื่อคืนเนาะ ก็เฮ็ดให้มันบกลงหลายนะคะพี่น้อง เราก็สิสูบใส่ มื้อต่อมื้อนะคะก็สิเพิ่มอีกประมาณจัก เจ็ดนะคะเจ็ดถึงสิบเซนเท่านั้นนะคะพี่น้องสำหรับน้ำ ของลูกอ๊อดนะคะที่มีขาหลังสองขาออกมาแล้วนะคะพี่น้อง กะเพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะการออกขาหน้าขาหน้าอีกสองขาเพื่อที่จะเป็นโตกบนะคะ กระตุ้นเอ่อความรู้สึกให้เพิ่นนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าน้ำมันหลายจนเกินไปเพิ่นก็ยังคิดว่าเพิ่นเป็นฮวกอยู่ เพราะว่า แล้วก็สิสิบ่ให้สิบ่ ให้เพิ่นนี่แตกตัวได้เร็วขึ้นนะคะพี่น้องมันก็สิช้าไปอีกนะคะ นี่ก็เป็นประสบการณ์เนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะนะคะ แล้วก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ พี่น้องที่ลูกอ๊อดได้นำมาฝากพี่ฝากน้องเรา สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบทุกท่านเนาะ ยามมื้อเช้านะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้าแบบนี้เราก็สิค่อยย่างเบิ่งเติมน้ำใส่บ่อกบบ่อลูกอ๊อดแบบนี้ล่ะพี่น้อง บัดนี้ส่วนที่มันเป็นโตแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เพิ่นสิขึ้น มางอยเทิงผักบุ้งนะคะ หรือบ่ก็สิ อยู่ในรากผักบุ้งนั่นล่ะนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็มีวิธีเอาตัวรอดเพิ่นเนาะนะคะ ถ้าเป็น ผักบุ้งนี่สิดีนะคะ เวลาที่มัน มันผลิใบเนาะ คือหมายถึงว่าใบมันตายใบมันโลนในบ่อนี่มันก็สิ บ่ค่อยเน่าปานใดนะคะ บ่ค่อยมีกลิ่นปานใดนะคะ สำหรับผักบุ้งขาว นะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นผักบุ้งขาวเนาะ แต่ว่าก็ มีผักบุ้งแดงแกมมาแหน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ ยอดมันเราก็สามารถเอาไปผัดได้นะคะ พี่น้อง แล้วก็ ถ้าเป็นเลี้ยงในบ่อดินเนี่ย เป็นผักบุ้งจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามัน มันโอเคกว่านะคะ กว่าผักตบชวาอีกนะคะ พี่น้อง ผักตบที่ว่าเขาเอามาเป็นกลุ่มเป็นหยังเนาะ เพราะว่าถ้าเอามาใส่ในบางที่น้ำมันมีกลิ่นอีหลีนะคะ เพราะว่าลูกอ๊อดเคยเลี้ยงมาแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าเปลี่ยนมาเป็นผักบุ้ง อ่ะ เข้าเรื่องมานะคะ สำหรับลูกอ๊อดเนาะนะคะ นี่หลังจากนี้เราก็สิเติมน้ำขึ้นไปประมาณสิบเซนนะคะ สิบเซนติเมตรนะคะ พี่น้อง เพื่อที่จะให้เพิ่นอยู่ได้นะคะ แล้วก็ ให้เพิ่นแตกตัวเร็วๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การแตกตัวการที่ว่าจะเป็นนั่น ลูกอ๊อดนี่ก็ขึ้นอยู่กับอันนี้นำเด้พี่น้อง คือเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงยามหนาว หรือว่าเลี้ยงนอกฤดูนี่ก็สิเลี้ยงยากนะคะ เพราะว่ามันบ่แม่น ช่วงเวลาของมันเนาะ แต่ว่าถ้ากรณีที่ฝนตกปรอยๆ ฝนตกรินๆ ติดต่อกัน หลายมื้อนะคะ พี่น้อง หรือบ่ก็ตก ตกอยู่บ่อยครั้งนะคะ ในช่วงนั้น ก็สามารถเฮ็ดให้ ลูกอ๊อดหรือว่าลูกกบเรานี่ใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็มักฝนเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นก็ ใหญ่ขึ้นมาตามธรรมชาติก็สิเป็นแบบนั้นนะคะ พี่น้อง ลูกกบส่วนใหญ่ในนี้ก็คือเราคัดออกมาจากบ่อพลาสติก เราคัดแต่ตัวใหญ่ใหญ่ออกมาเพื่อที่จะให้มันแตกขาเร็วนะคะ พี่น้อง พอมันแตกขาแล้วมันก็สิเป็นโตกบเนาะ เราก็สิได้ เอามารวมกันหรือเอามาคัดแยกขนาดกันอีก เพื่อป้องกันการกินกันเองอีกพี่น้อง มันก็ต้องดูแลแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ ลูกกบเรานี่มี มีอัตราการรอดสูงนะคะ แล้วก็เหลือนะคะสู่ท้องตลาดให้ได้มากที่สุดนะคะพี่น้องจั่งสิบ่เฮ็ดให้เรานี่ขาดทุนนะคะในการเลี้ยงดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ลูกอ๊อดหวังว่าคลิปนี้นะคะสิเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาเบิ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมลูกอ๊อดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้พร้อมนะคะพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบลงไปในแต่ละคลิปนะคะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ